ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sunbeam Channel วันนี้นะคะบีมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่โตเกียว คือเป็น vlog ที่แบบว่าห่างหายไปนานมาก ไม่ได้ทำมาประมาณ 7 เดือน 8 เดือนแล้วแหละ แล้วก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้บีมจะพาไปไหนบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวติดตามชมได้เลยนะ ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะทุกคน คือบรรยากาศดีมาก คือตอนมีแดดอ่ะ มันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าไม่มีแดดปุ๊บอะอันเนี้ยจะหนาวแน่นอน โอ้เข้ามาในเซเว่นแล้วอุ่นมากทุกคน ไอศครีม นี่ดีกว่า กินข้าวกันดีกว่าทุกคน อุ๊ย อันนี้น่ากินมากอะ อันนี้อะไรอะ ยากิโซบะปะ นี่ก็น่ากิน อ๋อ เป็นโซบะแบบ สลัดอะ เอาอันนี้แล้วกันทุกคน แล้วก็ อันนี้คืออะไรอะ ชาเขียวอะ โอ๊ะ ทำไมมันออกอุ่นๆ อุ่นมาก ก็คือทุกคน บีมเข้ามาในร้านแบบ เป็นเครื่องสำอางของญี่ปุ่นนะ
Hóa đơn từ 5.500 yên trở lên có thể sử dụng miễn thuế.
ดูนี่ มีให้เลือกเยอะมาก น่ารักมาก สีน่ารักมาก ก็คือได้มา 2 อันนะคะ เป็นมาสคาร่าแล้วก็ Dolly Eye แต่ว่าที่บีมเลือกอ่ะจะเป็นแบรนด์นี้นะ คือราคาแบบดีมาก ดีมากอะทุกคน ดูดิ คือที่มาร์กหน้าก็ราคาดีมากอะดูดิ หยิบตะกร้ามาไว้ช้อปปิ้งเรียบร้อย คือแบบใครที่อยากซื้อของไปฝากเพื่อนอะที่นี่คือได้เลยนะ พวกสกินแคร์เครื่องสำอางหรือว่าอะไรใดๆ ลดราคาด้วยอะทุกคน คือมีของให้ครบเยอะ จริงๆ มีขนมด้วยจ้า ทางที่เราจะไปก็คือแบบคนเยอะมากทุกคน ไอศครีมน่ากินจัง เดินอีกประมาณ 10 นาทีนะคะทุกคนวันนี้กาโอ้ย โดนคอนโซลแอร์ หนาว คือบอกเลยว่า หนาว มาก ต้องเดินไปตรงที่แบบว่าแดดจัดๆเลยอ่ะ มันถึงจะรู้สึกว่าแบบดีขึ้นนะทุกคน ทุกคนเราใกล้ถึงแล้ว ดู จะถึงแล้ว โอ้อันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ใช่ไหม วัดมัตสึชิยามะโชเต็นนะคะ สวยมาก คืออย่างแรกเราต้องมา ล้างมือก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะมีหัวไชเท้าตรงนี้นะคะ 300 เยน ไปขอพรกันค่ะ ก็ไหว้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ที่การไหว้อะเราจะต้องล้างมือก่อนนะคะ แล้วก็ไปซื้อหัวไชเท้าราคา 300 เยน มีธูปนะคะ ราคา 50 เยน แต่แบบ ดีมาก ข้างในสงบมาก ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะคะทุกคน เทพเจ้าเราสามารถแบบขอพรได้เลยนะ คาเฟ่ที่เราจะเดินไปนะคะ ประมาณ 4 นาที ก็ไม่ไกลมาก อันนี้ร้านอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าคนต่อแถวเยอะมาก เราจะเดินผ่านดองกี้นี้นะคะทุกคน อาซากุสะดองกี้นะ ตรงนู้นก็จะเป็นยูนิโค ใหญ่เลย ถึงแล้วนะจ๊ะ เขาเปิดไหมอ่ะ เขาเปิดใช่ไหมทุกคน โอเคเขาเปิด ฝุ่นมาก คุณตากับคุณยายที่นี่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เราก็เลยต้อง ใช้ภาษามือเอาในการสื่อสาร โกโก้ร้อน
寝られないよ、その間。自分の殻に入っちゃう。
หลังจากออกมาจากคาเฟ่นะคะ ก็จะเดินไปสถานี อาซากุสะนะคะ เพื่อที่จะไปชินจูกุต่อนะทุกคน ออกมาข้างนอกคือหนาวไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ต้องแบบหาซื้อผ้าพันคอกับถุงมืออะ มือเย็นมาก พูดถึงก็เจอพอดีเลย ร้านแถวนี้นะคะ ราคา 590 เยนเอง ถึงชินจูกุแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไป ข้างในเมือง ถึงชินจูกุแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังรอน้องแมวมาก่อน ถ้าไม่ได้ดูแมวนะคะ ก็แปลว่ามาไม่ถึงชินจูกุนะทุกคน โอ้แมวมาแล้ว อ้าว ไปแล้ว นี่ไง เห็นไหม น้องแมว แมว น้องแมวไปแล้วจ้า คือเดินผ่านอันนี้กลิ่นหอมมากอ่ะ อยากลองสักอันนึง ราคาก็จะมีไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่ เขามีให้ลองด้วย อู้ so soft
Okay, sure.
Thank you.
All right, have a good night. Appreciate it.
You too. Thank you. เดี๋ยวจะลองกินนะคะ แบบร้อนๆเลย ลงเข้าไปแล้วอุ่นมากอู้เขาให้มาเยอะมากเลยนะเนี่ยไซส์เล็ก มันคือขนมอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าแบบนุ่มๆอ่ะ เหมือนแบบ อันที่แบบ อยู่ในเตาอ่ะ แล้วข้างในมันจะนุ่มๆเหมือนหวานอ่ะ อร่อยนะ ขนมอะไรไม่รู้ทุกคนแต่ว่าอร่อย อยู่ตรง ข้างหน้าห้าง อยู่ตรงใกล้ๆทอมฟอร์ดนั่นแหละ อร่อยมากทุกคนต้องมาลองกิน มีน้ำหอมอันนี้ด้วยทุกคนของยี่ห้อเกาหลีมั้งหรือเปล่า มันคือยี่ห้อเกาหลีหรือยี่ห้อของญี่ปุ่นไม่รู้นะ เข้าไปดูกันดีกว่า คล้ายๆแบบ Bath and Body Works คือมีกลิ่นแบบนี้เลยเหรอ โอ้นี่ไง เป็น body spray นะคะ 6,430 วอน 6,430 เยน กลิ่นหอมมาก มันต้องจัดแล้วหรือเปล่านะ โอ้ก็จะมีอะไรหลายๆ โอ้มีซาร่าด้วย เป็น feel แบบแฟชั่นอะไรอย่างงี้ปะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าทุกคน ซาร่านะคะ ตัวนี้ราคา 5,990 เยน เป็นคาร์ดิแกนสีเหลืองน่ารักมาก ดูน้ำหอมดีกว่าทุกคน ไม่แน่ใจว่าที่ซาร่า อันนี้ 30 ml 1,990 เยนประมาณ 400 กว่าบาท ก็โอเคนะราคา อันนี้ก็เท่ากันปะ เออ อุ๊ย น่ารักอ่ะ เนี่ยขวดประมาณนี้แน่เลย ออกมาแล้วนะคะ พร้อมกับถุงซาร่าใบหนึ่ง <laughs> น้ำหอมขวดนั้นแหละทุกคน ชีวิตผู้หญิงคนเดียวแบบเรา เดินหนาวไม่มีคนจับมือนะคะ เราหลงหรือเปล่าวะ GU อยู่ไหนนะ เห็นปะ คิดว่าใช่ ฝั่งขวา ถึงแล้วจ้า โอ้ คือราคาแบบไม่ได้แรงเลยนะ ดูดิ เสื้อตัวนี้ 4,900 สูทแบบเนี้ย คือทำไมสาวญี่ปุ่นเขาน่ารักกันจัง ผิวดีมาก เป็นเสื้อฮู้ดแบบอันนี้เลยนะ โอ้ อันนี้สวยมากอ่ะ นี่น่าจะเป็นของผู้ชาย ป้ายราคาอยู่ไหน เสื้อฮู้ด 2,990 เยน เสื้อน่ารักมาก สไตล์ญี่ปุ่นเลย กินราเมงนะคะทุกคน หนาวๆแบบนี้ต้องซด แล้วราคาคือแบบบอกเลยว่าดีมากอะดูดิ เนี่ย อันนี้คืออยู่ในย่านชินจูกุนะเนี่ย แต่แบบดูราคาคือแบบดีมาก เราจะสั่งเป็น ราเมงวิกเอท pork เบียร์อุ่นๆเลยทุกคนแบบมันถูกต้องอะ ราเมงของเรามาแล้ว ไม่รู้ว่ามันคือชื่อว่าอะไรนะคะ กินกับเบียร์อุ่นๆ เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะทุกคน เป็นร้านนี้นะทุกคนที่เรามากิน คือแบบราคาดีเวอร์ ก่อนกลับนะคะ ก็ขอซื้อขนมป่าแป๊บนึง กลิ่นหอมมาก 380 เยน หอมมาก หนาวมากทุกคนเดี๋ยวมาลองกินดู ร้อนๆเลย โอ้ ทุกคนเห็นควันปะ อันนี้ควันเพราะว่าหนาวหรือว่าควันเพราะว่าเนี้ย เดี๋ยวกลับโรงแรมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สถานีคามากุระนะคะ ตอนนี้คือแบบแสงดีมาก เดี๋ยวเราจะพาไปวัดกันค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน แบบองค์ใหญ่มาก ดูแบบเก่าแก่โบราณมาก คนก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะที่บีมมา เราก็สามารถมาซื้อธูปอันนี้ได้นะคะ ราคา100 เยนนะ หยอดลงไปในนี้ได้เลย คือไฟมันลุกมากอะ เราต้อง มันเสียบไม่ได้อะดิ แล้วก็เราสามารถหยอดเหรียญลงไปตรงนี้ได้นะคะทุกคน อาริกาโต ดูแบบศักดิ์สิทธิ์มากนะ มีให้ลอดด้วยนะ เพื่อความศักดิ์สิทธิ์เราต้องเข้าไปจ้ะ คนละ50 เยนนะ เราซื้อ ของมาแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปวนตรง กระถางธูป ขนมรูปพระที่เขาบอกว่าต้องมากิน อยู่ใกล้ๆวัดเนี่ยแหละ คือแบบน่ารักเกินไม่กล้ากัดเลยทุกคนจะกัดกินแล้วนะ ใช่ อร่อยอ่ะ หวานกำลังดีเลย เดินออกมาจากวัดนี่แหละ ก็จะเห็นร้านนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไป ทะเลกัน ตรงนู้นทุกคนทะเล บรรยากาศดี บรรยากาศดีเวอร์ ทะเล ตอนนี้จะพาทุกคนไปโตเกียวทาวเวอร์ต่อนะคะ คือบอกเลยว่าตอนเย็นแบบอากาศมันเริ่มอีกแล้วอะคือเมื่อกี้ตอนที่เราไปทะเลใช่ป่ะอากาศมันยังแบบ90 องศาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือเย็นมาก ลมเริ่มมาอีกแล้ว แต่ว่าคือสวยมากตอนเย็น แบบสวยมากสวยทุกอย่างแสงดีอะไรดีเอ่ยทุกอย่างดี ตึกเยอะแยะไปหมดโอเค ไปกันเอาให้ครบ1 วัน หนาวมากจะถึงแล้วไป เห็นแล้วทุกคนเห็นปะ โอ้ สูงมากอยู่ตรงนั้นมาดูคนเดียวก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย สวยมาก แล้วก็มาหาอะไรกิน ก่อนนะจ๊ะก่อนที่จะกลับโรงแรมสรุปก็คือกินค่ะทุกคนเพราะว่าเดินผ่านคือมันแค่580 เยนอะ ราคาก็โอเคนะเนี่ย500 500 500 6ประมาณ600 เยนนั่นแหละ เอาอะไรดี แต่อยากกินข้าวอะ rice อ๋อน่ากินมาก อันนี้ curry pork เอาอันนี้ดีกว่า มาแล้วค่ะทงคัตสึหมู ใช่หรือเปล่า กินข้าวก่อนกลับบ้านเดี๋ยว
番のお客様、受け取り口までお越しください。